เป็นอีกครั้งหนึ่งนะครับที่สังคมตั้งคำถามถึงการครอบครองอาวุธปืนครับหลังจากมีอสนะครับใช้ปืนยิงคนที่อยู่ในร้านข้าวต้มเสียชีวิตสองคนครับแล้วก็บาดเจ็บอีกสามคน
มีคำถามตามมาถึงเรื่องสิทธิ์การครอบครองการพกพาแล้วก็ใช้ปืนของอสนะคะเหตุการณ์ในครั้งนี้ผู้ก่อเหตุอ้างว่าเขาไม่พอใจที่ถูกเจ้าของร้านด่าทอ
อืม
กล่าวหาว่าเขาชักปืนออกมาส่วนลูกค้าในร้านก็บอกว่าจะเป็นพยานให้ก็เลยไม่พอใจโมโหและตัดสินใจก่อเหตุตำรวจตั้งสี่ข้อหาด้วยกันค่ะ ภาพวงจรปิดในร้านข้าวต้มบนถนนนวลแก้วอุทิศเขตเทศบาลนครหาดใหญ่จังหวัดสงขลาบันทึกภาพเหตุการณ์ขณะที่นายอัครพลอายุห้าสิบปีอสอำเภอหาดใหญ่ยืนอยู่หน้าร้านกับพนักงานค่ะหลังเกิดการโต้เถียงกันในรอบแรกก่อนจะเดินออกไป จากนั้นค่ะกลับเข้ามาในร้านอีกครั้งหนึ่งพร้อมกับปืนขนาดเก้ามมใช้ปืนยิงคนในร้านซึ่งขณะเกิดเหตุมีครอบครัวหนึ่งจำนวนสี่คนคือพ่อแม่และลูกสองคนมากินอาหารที่ร้านฉลองวันเกิดกัน โดยนายสิทธิพงศ์ผู้เป็นพ่อถูกยิงเข้าที่ศีรษะเสียชีวิตในที่เกิดเหตุนางสาวอรชรแม่ถูกยิงที่ศีรษะเสียชีวิตที่โรงพยาบาลและลูกสาววัยหกขวบบาดเจ็บ นางสาวภาวนาเจ้าของร้านถูกยิงที่ศีรษะบาดเจ็บล่าสุดอยู่ระหว่างการผ่าตัดและยังมีลูกค้าอีกหนึ่งคนบาดเจ็บที่แขนอาการปลอดภัย ตรวจสอบในที่เกิดเหตุพบปลอกกระสุนปืนขนาดเก้ามมจำนวนแปดปลอกกระจายอยู่เกลื่อนร้าน ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคเก้าลำดับเหตุการณ์จากการสอบสวนพยานที่อยู่ในร้านและตรวจสอบกล้องวงจรปิดทำให้เห็นไทม์ไลน์ที่เกิดเหตุโดยพบว่าผู้ก่อเหตุมาที่ร้านคนเดียวสั่งเครื่องดื่มแอลกอฮอล์มาดื่มก่อนจะเดินออกไปทำธุระริมถนนค่ะระหว่างนั้นพนักงานในร้านจึงเข้ามาเก็บโต๊ะเพราะเข้าใจว่าลูกค้ากลับไปแล้วทำให้ผู้ก่อเหตุไม่พอใจเกิดมีปากเสียงกับเจ้าของร้านและพนักงานก่อนจ่ายเงินแล้วก็ออกจากร้านไปแต่หลังจากนั้นกลับมาที่ร้านอีกครั้งหนึ่งและก่อเหตุขึ้น
ผู้ต้องหาเข้ามอบตัวพร้อมกับรับสารภาพครับอ้างว่าช่วงที่กลับมารอที่ร้านอีกครั้งเจ้าของร้านถามว่าทำไมต้องชักปืนด้วยก็เลยบอกไปว่าไม่ได้ชักปืนให้ตรวจสอบกล้องวงจรปิดได้เลยซึ่งก็ไม่พบว่ามีการชักปืนนะครับเขาอ้างว่าเขายังยกมือไหว้เพื่อขอโทษที่ทำให้เข้าใจผิดแต่เจ้าของร้านก็ยังต่อว่าครับซึ่งผู้เสียชีวิตที่นั่งอยู่โต๊ะข้างๆบอกว่าเห็นเขาชักปืนจะเป็นพยานให้และผู้บาดเจ็บอีกคนพยายามเข้ามาควบคุมตัวเขาแล้วก็โทรศัพท์ไปหาตำรวจครับซึ่งเขามองว่าตัวเองไม่ได้ผิดอะไรจึงโมโหแล้วก็ก่อเหตุนะครับ พนักงานสอบสวนตั้งสี่ข้อหาครับคือฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาพยายามฆ่าผู้อื่นยิงปืนในชุมชนและพกพาอาวุธปืนในที่สาธารณะโดยไม่ได้รับอนุญาตครับ
เพราะว่าคดีนี้ นะครับอยากให้สอบสวนให้ละเอียดก่อนที่จะ พิจารณาในข้อหาต่างๆในเบื้องต้นเนี่ยผมแจ้งให้ ทราบว่าแจ้งข้อหาในเรื่องฆ่าผู้อื่นโดยเจตนานะครับมีอาวุธปืนแล้วก็ยิงปืนนะครับตัวผู้ต้องหาก็รับสารภาพตอนนี้ พยานหลักฐานกันในที่เรารวบรวมต่างๆผมเชื่อว่ามีความชัดเจน นะครับ
ญาติเตรียมเคลื่อนย้ายร่างของผู้เสียชีวิตสองคนที่เป็นสามีภรรยากันไปประกอบพิธีศพที่อำเภอป่าบอนจังหวัดพัทลุงนะคะและบอกว่าความรุนแรงที่เกิดขึ้นสะท้อนให้เห็นว่าสังคมไม่มีความปลอดภัย
นิสัยดีครับ
ครับ
รักเพื่อนรักฝูง
ครับ
เป็นเป็นคนเรียบร้อย
ครับ พี่สำหรับเหตุการณ์แบบนี้ครับพี่พี่คิดว่ามันจะเกิดกับครอบครัวเราไหมครับพี่
ผมว่า ถ้าอยู่แบบนี้ก็มีสิทธิ์ครับ มีสิทธิ์เกิด
นายโชตินรินทร์เกิดสมผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาในฐานะผู้บังคับการกองอาสารักษาดินแดนจังหวัดสงขลาครับมีคำสั่งให้นายอัครพลผู้ก่อเหตุซึ่งเป็นสมาชิกกองอาสารักษาดินแดนสังกัดกองร้อยอาสารักษาดินแดนอำเภอหาดใหญ่ที่สี่ออกจากการเป็นสมาชิกครับ